จริงๆ แล้ว player มีอยู่เยอะ แต่คำว่า player มีอยู่เยอะเนี่ยแปลว่า demand ก็มีอยู่เยอะจริง ๆ มีคนบอกว่า La Bella เป็นรองเท้าแฟชั่นที่สวย แต่ใส่สบายเหมือนรองเท้าสุขภาพ เคยถึงจุดที่ต้องปิดโฆษณา เพราะว่าไม่มีของขาย ตัวแอนเนี่ยเป็นคนที่รองเท้ากัดง่ายมาก ก็เลยรู้สึกว่าเป็นความท้าทายหนึ่งนะ ถ้าเราสามารถ develop product ตรงนี้ที่มาตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงทุกคน คำว่า player มีอยู่เยอะ demand ก็มีอยู่เยอะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ winning product เราต้อง make sure ว่าสินค้าที่เรามีอยู่เนี่ยมีคุณภาพที่ดีกว่าสิ่งที่มีอยู่ในท้องตลาด ต้องเป็นรองเท้าที่คนใส่แล้วรู้สึกว่าไม่เคยใส่อะไรสบายขนาดนี้มาก่อนเลยอะ หลายคนบอกว่าเอ้ยรองเท้าก็หน้าตาเหมือนรองเท้าทั่วไปนี่ God is in the detail รายละเอียดต่างๆ ของการ develop สินค้ามาเนี่ยคือสิ่งที่สำคัญนะคะคำว่าใส่สบายประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นุ่มคือเราต้องคัดตัวหนังอย่างดี ต้องรู้สึก relax หน้าเท้าต้องกว้าง ใส่เข้าไปแล้วต้องไม่บีบ แล้วหน้าเท้ากว้าง มันจะสวยได้ไหมล่ะ เท้าก็ดูไม่เรียวสิ เราต้องมาดูแล้วว่าในการตัดต้องมีpattern ยังไงให้มันออกมาเรียวได้ รองรับการเดินได้นานๆ ก่อนที่จะออกรองเท้าสักรุ่นหนึ่งเนี่ยคือแอนกับ partner แอนจะต้องเอารองเท้ารุ่นนั้นนะใส่ไปเที่ยวต่างประเทศ เดินแบบเยอะๆๆๆทั้งทริป อันนี้ไม่สบายจริง ไม่ขาย เอามาแก้ใหม่ พวกนี้มันคือ detail ทุกวันนี้คนไทยแบบสะดวกแล้วก็ชินกับการซื้อของออนไลน์นะคะ จริงๆแอนอะเป็นออนไลน์แบบ 100%เลยนะ แต่ที่ผ่านมาเนี่ยมีลูกค้าขอมาลองสินค้า เราก็เลยเนรมิต <laughs> ออฟฟิศเราเป็นโชว์รูม ลูกค้าอยากลอง ลูกค้าอยากให้ไปอยู่ในเมืองนะคะ เราก็อ่ะโอเค ถ้าลูกค้าต้องการนะคะ เราก็ไปเปิดเป็น pop-up นะคะ ที่สยามพารากอน ต้องมี 3 ปัจจัยนี้balance กันถึงจะทำให้ธุรกิจสามารถยืนอยู่ได้ อันที่ 1 คือ Product ต้องดี อันที่ 2 คือ Content อันที่ 3 คือโฆษณา กลยุทธ์ของเรานะ Sincere Marketing เราต้องมีความจริงใจตั้งแต่ต้นทางจนถึงปลายทาง ต้นทางก็คือคุณภาพสินค้าต้องดี แอนสามารถที่จะไปหา material ที่ราคาถูกกว่านี้ได้ แต่เราก็ไม่ทำ เพราะเราต้องการใส่สิ่งที่ดีที่สุด content เนี่ยเราก็ต้อง sincere สมมติแอนมาบอกว่ารองเท้าแอนใส่สบายเนี่ยไม่มีใครเชื่อแอนหรอกอ๋อคุณเป็นเจ้าของนี่เราก็ต้องมีบุคคลที่ 3 นะคะ ที่บอกต่อความสบายนะคะ เราก็จะมีการเชิญผู้มีชื่อเสียง เช่น คุณพอลล่าเทเลอร์ มีนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ ก็เชิญเซเลบริตี้เหล่านั้นเนี่ยมาพูดถึงความประทับใจนะคะ ทุกคอนเทนต์ที่เราทำเนี่ยเราไม่มีสคริปต์เลย ก็นั่งคุยกันอย่างนี้เลยค่ะ รู้สึกประทับใจอะไรใน La Bella เล่าให้ฟังหน่อยสิคะว่าใส่ La Bella ไปทำอะไรบ้าง คนที่ดูเนี่ยฉลาดพอที่จะรู้ว่าอันนี้โฆษณา อันนี้สคริปต์หรืออันนี้คือเรื่องจริง ความ real ตรงนี้ค่ะแอนว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้ลูกค้ากล้าลอง สินค้าที่ดี การเล่าเรื่องที่จริงใจนะคะปลายทางก็คือการดูแลลูกค้าที่ดี รองเท้าของ La Bella เนี่ยถึงมือลูกค้าแล้วนะคะ มีอะไรที่ไม่happy เรายินดีบริการทันที เริ่มแบรนด์มา 3 ปียอดขายไม่ตกเลย การที่แบรนด์ออนไลน์จะเติบโตได้เนี่ย key หลักคือสินค้าจะต้องเป็นสินค้าที่มีความ unique คือถ้าไม่ unique เนี่ยเขาเดินไปห้างสรรพสินค้าเขาสามารถหาซื้อได้ ความ unique เนี่ยมันจะเกิดจากความใส่สบายได้อย่างแท้จริง ที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาไปใส่รองเท้าคู่อื่นแล้วมันไม่ได้สบายเท่านี้ทำให้ยอดขายของเราเนี่ยมันสามารถที่จะเติบโตต่อได้ ถึงแม้ว่าจะเจอภาวะวิกฤตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เคยถึงจุดที่ต้องปิดโฆษณา เพราะว่าไม่มีของขายจนเป็นสิ่งที่ลูกค้าประจำเขาจะรู้เลยว่าสินค้าสต็อกใหม่มาปุ๊บจะต้องรีบซื้อทันที เพราะว่าสีที่แบบฮอตฮอตอะไรเงี้ยค่ะมันจะหมดเร็วมาก มีคนบอกว่า La Bella เป็นรองเท้าแฟชั่นที่สวย แต่ใส่สบายเหมือนรองเท้าสุขภาพ เป็นรองช้ำใส่ได้ ความสบายในระดับนั้นที่ทำให้คนรู้สึกติดใจ และเกิดการบอกต่อโดยธรรมชาติค่ะ การทำธุรกิจออนไลน์เนี่ยมันมีความท้าทายอยู่อย่างหนึ่งนะ คือลูกค้าซื้อจองเอาไว้ เสร็จแล้วก็ไปทำอย่างอื่น แล้วลืม <laughs> จ่าย การมี Facebook Pay เนี่ยดีมาก เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยสะดวกในมุมลูกค้า ลูกค้าสามารถตัดบัตรเครดิตได้ สะสม point ได้ โอนได้ทันทีสำหรับธุรกิจก็ทำให้เกิดการชำระเงินณตรงนั้นเลยทำให้ลดอัตราการจองทิ้งได้เยอะ เพิ่มโอกาสในการขายได้มากขึ้น ตลาดเมืองไทยยังโตได้อีกเยอะ ความฝันของเราคืออยากให้แบบทุกบ้านมี La Bella อย่างน้อยหนึ่งคู่อะการต่อยอดของธุรกิจของเรานะตอนนี้ยังอยู่ที่การเข้าหาลูกค้าให้มากขึ้น แต่สำหรับในอนาคตเราก็มีความฝันเนาะว่าอยากที่จะให้ La Bella เนี่ยเป็นแบรนด์ไทยที่ประสบความสำเร็จในต่างประเทศ มันคงจะดีถ้าเราแบบเดินเดินอยู่ที่ญี่ปุ่นแล้วอุ๊ยเห็นคนญี่ปุ่นใส่ La Bella อย่าไปไล่ล่าเงิน ให้ไล่ล่าคุณภาพก่อน แล้วเงินจะตามมา
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ